เป็นไงครับ ฝีมือล้วนๆ เค้กกล้วยหอมกะทิสด ไม่มีน้ำมันพืชนะครับ มีแต่กะทิกับมะพร้าว สวยงามมากครับ อร่อยมากครับ ลงตัวแบบกลมกล่อมเลยครับ นุ่มเด้งดึงนะครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง เค้กกล้วยหอมของโอ๊กโอ๊กนะครับ เป็นยังไงครับ สวยไหมครับ เพิ่งเสร็จออกจากเตาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ทำกินเองนะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ อันนี้สูตรนี้อยู่ที่โอ๊คคนเดียวนะครับ เพราะว่าคิดค้นขึ้นมาเองครับ รับรองกินแล้วไม่อ้วนครับ น้ำตาลน้อยครับ น้ำมันพืชบ่มีนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันพืชเนยก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แต่กะทิสดอย่างเดียวนะครับ กินกับกาแฟตอนเช้านี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ แต่กาแฟสำหรับโอ๊กโอ๊กก็คือกาแฟดำนะครับ โอ๊กโอ๊กไม่กินกาแฟมีครีมนะครับ มันจะทำให้อ้วนนะครับ อันนี้เราก็กินชิ้นสองชิ้น ตอนเช้าครับ ไม่ต้องกินเยอะนะครับ เพราะว่าถ้ากินเยอะก็อ้วนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำตาลตั้งร้อยแปดสิบกรัมนะครับ แป้งอีกนะครับ แต่เราก็ทำให้มันหวานน้อยที่สุดครับ แต่รสชาติโอเคครับ มันหวานนิดนึง กลมกล่อมครับ นุ่มครับ เด้งดึงเลยนะครับ สวยไหมครับ พี่น้องงามบ่ครับพี่น้อง โอ๊ก ชาแนล เนาะครับเนาะ คิดฮอดพี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะ บ่มีเวลาสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่วงนี้เฮ็ดงานเฮ็ดการครับ แค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ มาทักทายนะครับเด้อ